กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ThreeKrit วันนี้เราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Planet Money หรอ ไม่น่าใช่ Money นะ Many เมนอี้เมนอู้ เมนอ้า ไร้สาระนะครับ ก็มาบอกกันก่อนเลยครับทำไมถึงพี่ไม่ทำคลิปทำไมถึงพี่อะไรนู่นนี่นั่นทำไมถึงพี่ไม่ลงคลิปเลยก็นั่นนะครับนะใช่ก็หนึ่งแล้วมันก็เปิดเทอมมานะครับนะงานมันก็เยอะเหลือเกินนะเปิดเทอมมาไม่ให้การบ้านกูแล้วอะครับน้องๆก็ดูดิสองเลยครับนะเน็ตบ้านกูล่มนะครับนะแม่งเน็ตล่มเนี่ยเน็ตล่มนี่แหละเน็ตล่มเนี่ยตัวปัญหาเลยครับนะกูไม่มีเวลาทำไม่มีเวลาสิทำคลิปไม่ได้นะครับนะเน็ตมันล่มอะแล้วกูจะทำคลิปยังไงอะใช่นะครับมาดู game pass กันดีกว่านะหลังจากที่เราบ่นกันไปบ่นกันมานะครับนะก็บอกได้เลยนะว่า game pass เกมนี้แม่งโคตรแพงเลยนะครับนะโอ้โหแม่งกูแบบให้กูแบบเบาหน่อยกี้ก็สาโกรธนะแม่งให้กูโกรธกว่าเดิมอีกถ้ามึงขายสัก10 Robux ก็ดีใจอยู่นะแต่มันก็คงเป็นไปไม่ได้หรอกนะครับนะ ก็ game pass จะมีเราเลือกมากมายนะครับมีทั้งหมดอยู่1 2 3 4 อันนะครับนะก็ game pass ก็อย่างที่บอกไปนะครับเกมนี้จะมี game pass ให้เราเลือกได้อย่างมากมายเลยนะครับนะก็จะมี game pass อะไรเนี่ยอันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับก็ไม่รู้แบบเรียกว่าไม่รู้เลยละกันนะไม่มั่นใจดิไม่รู้ละกันส่วนนี้ก็คือ double coin นะครับก็จะเป็นเงินอะไรง่ายๆเนาะ double vote นี่เหมือนเราจะโหวตคนนึงเหมือนจะได้2แต้มนะอะไรประมาณนี้เนาะโอเคนะเดี๋ยวเราเข้าไปในเกมกันเลยละกันนะครับไปโอเคนะครับตอนนี้เราก็ได้อยู่ในตัวเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะแล้วคือมันให้กูเล่นยังไงเนี่ยงงมากเลยนะครับนะเอ้าอยู่ดีก็ warp มางงคืออะไร unlock achievement ด้วยเกมนี้มี achievement ด้วยคือตอนนี้ยังหาปูปิดเพลงก่อนนะครับอ๋อนี่ไงปูปิดเพลงมีครับกด mute ไปโอ้คอยังชั่ว อ๋อโอ้โหง่ายๆเกมเด็กเด็กน้อยเขาเล่นกันครับท่านผู้ชม เหมือนจะคล้ายๆมินิเกมป่ะมันง่ายอุ้ยอุ้ยชิบหายละอุ้ยชิบหายละหายละง่าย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 เขาบอกว่าโดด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 ตรงเนี้ยง่ายสุดนะครับเขาบอกมาใช่ไหม อุ้ยชิบหายละชิบหายละ ชิบหายละเขาบอกตรงนี้ง่ายสุดจริงๆนะใกล้ๆเนี่ยจะง่ายสุดนะครับ ฮึบ โอเคแต่ลายโอ้โหลายตามโอ้ไม่ไหวครับลายตาลายตามากลายตามากอย่าเลยอย่าอยู่เลยมาลายตามากนี่ step โดดนี่นี่ นี่ทั้งวันเปลี่ยนเถอะไม่ไหวปวดหัวมันมึนหัวครับท่านผู้ชมมันไม่ไหวมันมึนหัวพี่ก็กลัวน้องมึนหัวด้วยนะครับก็เลยแกล้งตายนะครับนะเดี๋ยวนะแล้วกูเกิดไหนเนี่ยอันนี้คือร้านอะไรอ่ะชอบแฮร์รี่พอตเตอร์มีหมีด้วยทุกเกมต้องมีหมีว้าวส่วนนี้ก็เป็น speed นี้ไม่สำคัญนะวันนี้สำคัญสุดนะในการกระโดดยกล้อนะครับนะตัวนี้ก็ล็อบบี้อ๋อให้เราแบบฝึกโดดเล่นอย่างนี้หรอ ไม่ชอบเลย ชอบเลยมันอ่านว่า obby หรือล็อบบี้วะเนี่ยโอ้โหง่ายง่ายโอ้โหง่ายเกินสร้างมาทำไมอ่ะ คืออะไรอ่ะแค่นี้ครับผมก็ได้ตังค์แล้วอ่ะครับง่ายเกินอ๋ออ่านว่า obby กูอ่านไงว่าล็อบบี้มานี่ด่านเลยเนี่ยมาเกมนี้ก็น่าจะออกแนวคล้ายๆมินิเกมแบบสุดยอดเลยนะเดี๋ยวนะให้กูใช้ดาบเหรอเขาบอกว่าผู้ตายนะครับนะไม่ใช่ผู้ที่เก่งที่สุดนะครับจำไว้นะผู้ที่เหลือรอดเท่านั้นคือผู้ที่เก่งที่สุดนะครับนะซึ่งกูไม่อยากเป็นตำนานนะครับกูจะอยู่เฉยนะครับนะใครมาหาเรื่องก็จะซัดอย่างนี้หันหลังคู่ต่อสู้เหรอ เฮ้ยแมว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 เราจะอยู่เฉยนะครับนะแต่อยู่เฉยมันก็ไม่ได้มันจะเสียชื่อหมดเดี๋ยวคนเขาไม่นับถือกูมึงไม่ให้กูฆ่าซะ50ตัวละ50เพื่อน50ให้กูฆ่า50เฮ้ยนี่เหรอเอาปะล่ะ อันนี้มันไม่สู้โอ้โหโกงเกินครั้งนี้จะเป็นอะไรพร้อมจะบวกทุกอันนะครับนะขอให้ได้แบบขอให้ได้จับดาบก็ได้อะอย่างนะอยู่ในกรงหมายความหมายควายว่าไงครับอยู่ในกรงฮะมันหมายควายว่าไงครับอยู่ในกรงมันให้เราเล่นยังไงเนี่ยให้เราเล่นยังไง2 วิแล้ว1 วิให้กรงจะตกเหรอหรือยังไงอ่ะ คืออะไรอ่ะมันคืออะไรครับ แข่งแบบใครเวียนหัวอ้วกแตกก่อนอะไรอย่างงี้เหรอ คือไงอ่ะให้กูทำอะไรให้บอกกูก่อน เล่นยังไงอ่ะออกจากกรงก็ออกไม่ได้ให้เราทำไงน่ะทำใจเหรอ เฮ้ยนั่นเดทออกแบบใครมีดวงใช่ไหมก็พี่อะครับดวงดีที่สุดในโลกอะครับไม่ตายหรอกก็ดูดิเดี๋ยวพี่จะนั่งดูคนตายไปทีละคนละกันนะครับนะ พี่ดวงดีที่สุดในโลกแล้วเนี่ยตายเนี่ยตายพี่เลี้ยงไว้ละ ตายไอ้แดงโอ้โหไม่ตาย3พีซอะไรนะอีดูอะไรนะอีดมอีดูคืออะไรครับท่านผู้ชมผสมภาษาอะไรไม่รู้ มันคือยังไงอะครับอันเนี้ย กูไม่เข้าใจว่ะมันคืออะไร Welcome back you are now playing อ๋อให้เราเลือกจ้ะเอาอันนี้ละกันกดยังไงอ๋อให้เราเลือกแก็บแกล้งกันใช่ไหม อ๋ออย่างนี้นี่เองคือเข้าใจแล้วคือเหมือนเราแบบจะได้พรวิเศษจากเทพเจ้ามังกรนะให้เรารังแกผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามนะครับนะถ้าใครรังแกพี่ก็รังแก10 เท่าเลยนะครับโอ้โหไอ้เคนี่แม่ง ยังไงเนี่ยอันนี้ก็คือหลุมดำเหรอครับดูดกงใช่ไหม แล้วคืออะไรอะไม่ถึงตาเราเหรอเราเลือกอันนี้นะกดอ๋อที่กี้ตาเรานะครับใช่ใช่แต่เราไม่กดเอง มันก็แค่กรงสั่นสะเทือน เดี๋ยวนะ ก็แค่เนี่ย ใครมันจะไปโง่ยืนตรงนี้ครับผม IQ 200ผมยืนตรงกลาง เฮ้ยชิบหายแล้วไงชิบหายแล้วไง IQ 200ได้อยู่ได้อยู่ไม่ขนามือครับชิวๆ ทั้งวันทั้งวันครับจริงๆทั้งวันอยู่เงี้ยทั้งวันไม่ตายหรอก นะมันมีใครตายเนี่ยโหมันแบบบังคับให้มันบีบมาใกล้ๆเว้ยครับท่านผู้ชม กูจะตายไหมเนี่ยชิบหายแล้วไง เฮ้ยรอดเฮ้ยกูจะตาย เฮ้ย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 ตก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 ผมตกตกตกไอเวน รอรอรอกูอยู่กงกับใครไม่รู้อะกูรอรอรอ ได้อยู่ได้อยู่ชิบหายแล้วไงล่วงไม่นะ กรงมันบีบอะโอ้โหมันไม่รอดอะโอ้โหกรงใครมันเกะกะจังวะไอ้เชี่ยกูเอาคีมาแงะกรงเลเวนไม่ไหวแล้วมาดูความตายของแต่ละคนกันดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะไงอยู่เฉยโดดสูงเฉย อ๋ออยู่ safe zone โดดสูงใช่ไหมโดดเป็นนั่นได้ไหมไม่ได้อีกเฮ้ยมันมี barrier นี่ แบบกรงพิเศษโอ้โหเชี่ยเลื่อนเป็นสไลเดอร์เลย โอ้โห เป็นสไลเดอร์ โอ้โอ้เวียนหัวเวียนหัวเวียนหัว ว่าแต่ก็สนุกดีแต่เวียนหัวตายนะตายนะพวกมึงอะไม่จะตายฮะ ไอ้นี่ก็ไม่มีกรงนะโอ้โหนี่ดวงดีมากอะมันไม่มีกรงเว้ยท่านผู้ชมมันไม่มีกรงคือมันแบบอิสระเสรีอะเฮ้ยมันโกงไปปะวะมันโกงไป เนี่ยโกงไปครับอิสระเกินดูดิไม่มีกรงด้วยอิสระมากในขณะที่ไอ้สองคนนี้มันอยู่ในกรงอ่ะแบบมึงเห็นแก่ตัวนะเว้ยอ๋อมันก็จะมีหิมะลื่นนะแต่ว่า มันก็ดีกว่ากรงขยับเหมือนที่กูตายแล้วกันนะกูตายกรงไม่ขยับเอ้าขยับเอานะครับท่านผู้ชม <laughs> ที่กี้แม่งมีกรงแค่นี้มีบ้านแล้วเหรอมึงมีบ้านแล้วเหรอ <laughs> มีบ้านแบบบ้านโดราเอมอนนี้เหรออะไรอะไรเขาเรียกอะไร อุปกรณ์วิเศษของโดราเอมอนอ่ะใช่ไหมน่าจะใช่นะโอ้จนกว่าจะจบนะครับท่านผู้ชมไอ้เหี้ยนี่ก็ที่หนึ่งไปก็แค่นี้แหละก็แค่แบ่งรางวัลกันเนี่ยมันจะไปยากอะไรนะครับนะ ใครที่หนึ่งใครที่สองก็แค่เนี่ยมันจะไปยากอะไร นะครับนะเสียงสูงมาแต่ไกลแล้วนั่นคืออะไรอ่ะผู้ชนะโอ้โหแบบเฮ้ยกูอยากติดอยู่นะมั่งว่าใครเป็นผู้ชนะจะติดอยู่นั้นแมตช์นึงอ่ะกูอยากติดมั่งอ่ะกูต้องตายกูต้องติดให้ได้นะครับนะ พี่จะไปยืนแบบบนสังเวียนนี้ให้ได้ครับท่านผู้ชมเราไม่ได้เนี่ยกูอยากไปยืนตรงเนี้ยกูอยากของที่หนึ่งอ่ะจากของที่หนึ่งอ่ะ อ๋อเนี่ยที่หนึ่งจะได้แบบอะไรอ่ะ1,000 คลอยโหเยอะนะแต่กูไม่เคยได้ มาไหมทำอะไรอยู่กับเพื่อนโอ้โหใส่หมวกกันน็อกอีกมาอยู่ไหนดีอันนี้คืออะไรอ๋อเราเลือกไม่ได้เหมือนจะสุ่มนะใครดวงดีก็นั้นไปชิบ โอ้ จันไม่ทันเดิน กูว่าตายแล้วโอ้เกม โอ้ดวงกูดีจริงๆเลยว่ะครับท่านผู้ชมใครมันจะดวงดีกว่าพี่วะเฮ้ยไม่ไหวแล้วครับ หงุดหงิดละนะ พวกมึงก็ตายไปเถิดนะครับโอ้ไม่ไหวไม่ไหว โอเคครับก็สำหรับเกมอะไรก็ไม่รู้นะครับนะก็คล้ายๆมินิเกมเลยนะครับนะก็ปวดหัวเลยนะครับยังไม่ทันพูดใครดวงดีแต่พี่ดวงดีอยู่แล้วกูก็ตายแล้วอะครับนะก็ดูดีโอ้โหคำพูดที่มันแบบสุดจริงๆเลยว่ะคำพูดกูนี่ตรงกันข้ามกับปากกูเลยเนาะ เนี่ยอยู่กับกูพวกมึงก็ตายกันไปนะครับนะตายไปไวเดอร์นะตายแล้วไกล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 ตายหมดแล้วโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอเพียงไว้แค่นี้ก่อนนะครับก็ดูเป็นภาพหลังแบบเป็นพวกคนกำลังตายแล้วก็จะมี2ตัวกำลังวิ่งไปนะครับก็ดูไปแบบเป็นภาพหลังแล้วกันนะครับนะก็ถ้าใครอยากเล่นแบบนี้ครับเดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะก็เป็นแบบที่สนุกนะพอๆกับแมปอะไรนะ มันจะมีแมปหนึ่งอะไรไม่รู้อะแต่ลืมแล้วแต่ก็สนุกนะครับแบบนี้สนุกมากเลยนะสนุกจริงๆนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับไปแล้วบ๊ายบาย